เป็นเฮียอะไร ลาล่าโมโหสุด ซัดเละพวกมาเหยียดคนอีสาน แน่จริงไปโหนกระแส กลายเป็นดราม่าแรงที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลกับ #ClubhouseToxic หลังจากมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเปิดห้องใน Clubhouse หลายห้อง โดยมีการพูดจาเหยียดคนอีสาน รวมถึงลามไปด่าลิซ่าแบล็คพิงค์ทำเอาลาล่าอาสยามนักแสดงสายเลือดอีสานแท้ๆสุดจะทน ออกมาโพสต์เดือดในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยแคปคลิปวิดีโอของพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัย ที่พูดทางรายการเที่ยงวันบันเทิงว่า น้องๆท่านไหนที่เล่น Clubhouse อยู่เมื่อคืนนี้ แล้วไปย่ำยีชาวอีสานเขา อยากมาออกรายการโหนกระแสมานะครับ ขอให้มาอย่าเก่งแต่ปาก พร้อมทิ้งท้ายว่าตนเองรออยู่ติดต่อมาเลย พร้อมกันนี้สาวลาล่าได้โพสต์ข้อความซัดเดือดแบบไม่ยั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย เหยียดคนอีสานทำไม พวกมึงมาเหยียดคนอีสานทำไม ตั้งหัวข้อขึ้นมาเหยียดคนอีสาน บรรพบุรุษกู ไปขี้ใส่ปากพ่อแม่มึงเหรอ พี่หนุ่มเขาเชิญพวกมึงและกล้าไปออกด้วย ในวันที่พวกมึงไปออก กูจะไปนั่งฟังมึง เป็นเฮียอะไร อย่าสักแต่พูดเก่งแต่ปาก กราบตีนกูยังไม่ให้อภัยพวกมึงเลย แน่จริงมึงไปโหนกระแส พวกที่มีหัวไว้กั้นหู ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ